สวัสดีครับ วันนี้เรามีกระบะนะครับ4ประตูมาขายนะครับ คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ ปี 51 นะฮะ รถสวยนะครับ ไมล์180,000นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ ดีเซล common rail เทอร์โบนะฮะ 2,500 ซีซีนะครับ ที่เด็ดคันนี้เลยคือเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ คงถูกใจผู้หญิงขับรถนะครับ หรือคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการขับรถในเมืองนะฮะ นะครับ ใช้งานได้ดีฮะ หรือคนสูงอายุหน่อยก็จะขับสบายนะครับคันนี้นะฮะ ดูครับ โดยรวมรถสวยนะครับ รถสวยเป็นรถบ้านเดิมๆนะฮะ แซสซีสวยครับ ดูฮะ รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีผุนะฮะ แซสซีสภาพดีนะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้ดีหมด เครื่องดีหมดนะครับ รถไม่มีชนหนักนะฮะ นะครับ ดูครับ แซสซีดำๆเลยนะฮะ อันนี้มันเลอะทรายเฉยๆนะครับ ที่ไปวิ่งมานะฮะ พอดีไม่ได้ล้างเข้าไปถึงตรงนั้นนะฮะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าผมการันตีแล้วกันว่ารถดีตัวถังดีแซสซีดีนะครับ ไม่มีชนหนักนะฮะ ดูครับ ภายในเบาะหนังนะครับ เป็นสีครีมก็จะมีเก่าบ้างนะครับ เพราะว่านิสสันตัวนี้ข้างในมันจะเป็นสีออกโทนครีมๆมันก็จะมีเก่านะครับ ก็จะมีหมองๆหน้าบ้างตามอายุนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้หมดนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ ดีเซล เกียร์ออโต้ครับ วิทยุฟังได้นะครับ เดิมๆ แอร์เย็นนะครับ ดูครับ พวงมาลัยต่างๆอยู่ในสภาพดีนะฮะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าใช้ได้นะครับ คันนี้นะฮะ โอเคนะครับ น้องบอลสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยครับ ใครหากระบะดีเซลออโต้อยู่คันนี้คุ้มๆเลยฮะ ดูครับ เครื่องสตาร์ทง่ายครับ เนียนกริบเลยครับ คันนี้ผมไป test ว่ามาแล้วนะครับ เกียร์ดีนะฮะ เครื่องดี ความร้อนปกตินะครับ วิ่งทางใกล้ๆ เอาไปทำมาหากินทำงานนะครับ ใช้งานได้เลยครับ ภาษีเต็มถึงปีหน้านะครับ 65 เลยนะครับ ยางปี 2019 ใช่ไหมครับน้องบอล
ใช่ครับยาง2019
ครับ ยางสภาพยังดีอยู่เลยครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ครบทุกวงนะฮะ โอเค เราไล่ดูไปด้วยกันครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องเงียบกริบครับ คันนี้นะฮะ คุ้มจริงๆครับ นะฮะ รถปี 51 นะฮะ ดูครับ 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 ดูรอบๆคันเลยครับผม กระบะมี liner ให้นะครับ ดูครับ นี่นะฮะ ขนของได้นะครับ เนี่ยมีตัวคานแต่งมาด้วยฮะ เป็นนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละฮะ คานหลังเนี่ยครับ ดูนะครับ เครื่องเงียบมากครับ ดูครับ ดูฮะ
ไมล์ 180,000
นี่ครับ นี่ครับ ไมล์180,000นะครับ นี่ครับ แอร์ฉ่ำเลยครับ แอร์แรงนะครับ มันเปิดวิทยุหมุนวิทยุหน่อยครับ เพิ่มเสียงหน่อย หมุนตรงกลางครับ เพิ่มเสียง อ๋อ นี่เรายังไม่ตั้งคลื่น
ไม่มีคลื่นไม่มีคลื่น
ไม่ตรงนี้เราไม่ตั้งคลื่น โอเค ไม่เป็นไร แต่เพลงฟังได้ครับ ผมฟังมาอยู่ครับคันนี้นะฮะ โอเค นะครับ ดูครับ รถบางๆครับ นี่ครับ test นะครับบางๆนะครับ โดยรวมไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับคันนี้นะฮะ ผมไปเร็วหน่อยอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับขอโทษทีนะฮะ พอมันเริ่มเย็นแล้วครับเดี๋ยวแสงมันจะหมดนะครับ โอเคสรุปเลยคันนี้นิสสันนาวาร่านะครับปี 51 เครื่อง common rail นะครับ 2005 เทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย power นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นนะครับภาษีเต็ม 65 นะครับ สนใจติดต่อมานะครับผมที่ 0899800909 นะครับขอรูปเพิ่มเติมก็ทักมาไลน์เบอร์นี้เลยนะครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับคันนี้คุ้มจริงนะครับ ราคาผมจัดเล้ากว่าที่อื่นแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ